เอาจะบอกวิธีรหัสของหลวงปู่พจน์วัดห้วงจังหวัดตราดนะคะ ในการฝึกภาวนาหรือว่าฝึกกรรมฐานนะคะ อย่างฝึกภาวนาเจริญสติก็ให้มีพระรัตนตรัยกำกับสติการแก้อาการหลงทางนะคะ การแก้จิตวิปลาสต่างๆนะคะคำสอนพระรัตนตรัยเท่านั้นนะคะอ่ะคุณแม่พ่อนี่แหละปู่ย่าตายายหนึ่งแล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะ เกิดทันใครในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบพระอริยสงฆ์คือใคร พบเจอใครได้กราบใครบ้างเอาส่วนตัวเนาะอาศัยหลวงปู่ทองใบวัดนาหลวงจังหวัดอุดรคณะพระธุดงค์หกสิบรูปเอออันนี้เราได้เห็นเลยได้พูดได้คุยได้ปฏิบัติตามอ่ะหลวงปู่พจน์วัดม่วงจังหวัดตราดเราก็ได้รู้ได้เห็นได้ปฏิบัติตามเนี่ยค่ะคือคำสอนพระรัตนตรัยการแก้อาการหลงทางจิตวิปลาสอันไหนท่านไม่เคยบอกเราก็อย่าทำก็แค่นั้นเองอันไหนที่ท่านบอกท่านสอนเราก็ทำตามจบป่ะเออง่ายๆแล้วก็ กรรมฐานที่ท่านบอกว่าภาวนาเห็นตัวตนเออฟังรหัสดีๆนะคะภาวนาเห็นตัวตนมันไม่มีหรอกมันไม่เห็น เอออะไรที่เข้าไปรู้เข้าไปเห็น จิตไหมจิตอ่อนไหมเออจิตที่อ่อนแอใช่ไหมความโลภใช่ไหมกิเลสใช่ไหมเออความอยากทั้งหลายอ่ะ เข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปอยากเป็นอยากได้อยากมี ภาวนาเห็นตัวตนมันไม่เห็นมีหรอกมันไม่มีอันนี้คือจิตแกร่งแล้ว แล้วอะไรที่จำเป็นทำมาหากินไงเพราะอะไรที่ต้องใช้คนมันต้องกินต้องใช้เกิดแก่เจ็บตายต้องใช้ใช้อะไรใช้เงินเออทำไมเราถึงบอกว่าให้เชื่อพระรัตนตรัยให้เชื่อในหลวงพ่อเราเก้าเราสิบเพราะอะไร เออท่านเนรมิตให้ได้ทุกอย่างเลยนะพญาครุฑที่อยู่บนธนบัตรอ่ะ เออเหรียญกระสาบหรือว่าธนบัตรน่ะที่คนไทยจำเป็นต้องกินต้องใช้ใคร เออมีรูปใคร ในหลวงใช่ไหมรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบบูชาท่านไว้ให้มั่นเหมาะ เออของจริงหรือยัง บอกกันตรงๆนี่ของจริงหรือยังทำได้แล้วนะเออก็แค่นั้นเอง จิตอย่าอ่อนแอฟังอะไรที่มันไร้สาระมากอะไรที่เขาเข้าถึงไม่ได้อะเชื่อกันจัง บอกความจริงบอกหลักธรรมตรงไม่เอาใกล้เกลือกินด่างไม่เอาไม่เชื่อทำไม่ได้ เออสรุปเป็นยังไงเราไม่อยากจะพูดคำว่า คนทุกคนเกิดมาโง่มาแต่กำเนิดโง่มาทั้งชีวิตถ้าไม่ภาวนาเจริญสติหรือกรรมฐานเข้าถึงไม่มีวันรู้จริงหรอกรู้แจ้งเห็นเป็นจริงทุกประการหรอกทำไมเราถึงบอกสิ่งนี้เพราะมันรู้แจ้งเห็นเป็นจริงทุกประการรู้มาตั้งแต่อายุสี่สิบห้าปีสองพันห้าร้อย หกสิบสาม ภาวนามากรรมฐานมาจนห้าปีแล้วเนี่ยจัด เออ มันแจ่มแจ้งเลยแหละ ขาดเงินขาดใจค่ะ หายใจไม่ออกหรอก หายใจไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบาย <laughs> รู้แจ่มแจ้งบอกอะแต่ถ้าคนที่จิตมันมึนอะบอกไปเถอะมันไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ไม่รู้จะมึนกันถึงไหน ขนาดเราบอกตัวเองเรายังบอกยากอะบอกจนห้าสิบปีกว่าจะแจ่มแจ้ง แล้วบอกลูกอะบอกเขากว่าเขาจะ กว่าเขาจะตามได้ เพราะจิตเขามันมึนไงคะ มันมึนเขาก็ไม่รู้จริง เราบอกว่าเออลูกเอารวยๆนะ รวยๆนะเฮ้ยเลิกเชื่อแล้วสิ่งนั้นเออเห็นไหม เขามึนมากเลย เราบอกให้เชื่อพระรัตนตรัย เชื่อแม่ เชื่อพ่อ เชื่อในหลวง เชื่ออะไรเงี้ย เขาแบบมึนอยู่อย่างนั้นแหละ เขายัง <laughs> นี่แหละคือคนโง่มาแต่กำเนิด นี่คำโบราณเขาก็พูดไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ความรู้ท่วมหัวบางทีเอาตัวไม่รอดมันเป็นจริงนะคะ เออไม่ได้คิดอยากจะว่านะ ตอนนี้ก็ดูแลพี่เขาจบเอ่อ ปริญญาโทมาจากอเมริกานะคะเออดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยนะคะ เออรับยาจิตเวช เห็นไหมคะ จิตมันสั่งให้เลอะเทอะไปหมดเลย อันนี้คือเพศภัยของสุขภาพทางจิตนะคะ ความรู้ช่วยไม่ได้ ไม่มีทางช่วยไม่ได้ค่ะ ถ้าช่วยได้มันก็กันโรคได้ทุกโรคแล้ว เออจบด็อกเตอร์ก็ไม่ต้องป่วยสิ จบปริญญาโทอะไรต่างๆก็ไม่ต้องป่วยสิ เออ นี่แหละการกันแก้มีเพียงภาวนาเจริญสติ กำกับสติด้วยพระรัตนตรัย การลงทางกันจิตวิปลาสเท่านั้น เออ นอกนั้นช่วยไม่ได้หรอก อืม ความเป็นจริงมันมีแค่นี้แหละ รีบกินรีบนอนรีบตื่นรีบทำกิจวัตรรีบทำงาน แค่นี้คือความเป็นจริง มีแค่นี้จริงๆนะคะ อะไรที่ไม่พูดถึงมันไม่มีอยู่จริง จบปะ <laughs>